สวัสดีค่ะ มาพบกับ Boss Baby ช่วงโควิดแบบนี้อยู่กันแต่ในบ้านออกไปเล่นข้างนอกก็ไม่ได้ อันนี้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่คุณพ่อคุณแม่ชวนลูกทำง่ายๆได้ที่บ้านเลย ให้ลูกได้สนุกกับการทานผลไม้มากยิ่งขึ้น แค่หาซื้อแม่พิมพ์รูปต่างๆ และผลไม้อะไรก็ได้ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ
อันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ไหนสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องที่ค่ะ
วันนี้ซีรีนมาทำอะไรคะ
ทำไมนี้ใช่ค่ะ
เหรอคะ มีรูปอะไรบ้างคะ บอกมามาสิ
ดอกไม้
มีอะไรอีก
ปลา
ปลา
ปี ตัว หัวใจ ปี ดอกไม้ หัวใจ ดาวปลาหมึก หมี
หมีด้วยเหรอ โอเค ได้ยังนะ ไหนวางลงมายังไงคะ ออกไหม ไม่ออกก็เอาดันออกมา ยกขึ้นมาหน่อยลูก ยกขึ้นมา ยกขึ้นมา เย้ แรงไปลูก <laughs> ทำเป็นรูปดาว วางก่อนแล้วค่อยๆกด โอเค ยกขึ้นมาค่ะ ค่อยๆลูก โอเค สวยยัง เป็นรูปอะไรนะ
ดอกไม้
ดอกไม้
วันนี้
กินได้เลยไหมคะ อ้ำ <laughs> อ่ะรูปอะไรอีกคะ หัวใจเหรอ <laughs> อย่าวาง วางให้ตรงๆก่อนลูก ฮึบ ตึดึง โอ้โห หัวใจมาแล้ว หัวใจเบี้ยวไปนิดนึงนะ
อ้าว
อ้าว อ่ะ มามามีซ้อมด้วย โอ้โห หล่นไปแล้ว
นี่ไปแล้วยังจะ อืม
อืม อร่อยไหมคะ
จัง
อร่อยจัง
ไม่บอก
ฮะ
ไม่บอก
ไม่บอกอะไรอะลูก ไม่บอกอะไรนะ
ไม่บอก
ไม่บอกอะไร
ไม่บอก
เออ ไม่บอกอะไรนะ
ไม่บอก
<laughs> ดูซิเป็นหมีไหมอะ โอ้โห หมีน้อยหมีน้อยของซีรีนนะคะ
น้ำหุ่นอ้ำ
โอเค รอบนี้แม่ลองใช้ผลไม้ที่ซีรีนไม่ชอบกินเลย นั่นก็คือมะละกอสุกและแก้วมังกร พอลองใช้วิธีนี้ทำเป็นรูปต่างๆ ทำให้ผลไม้ดูน่ารักน่าทานยิ่งขึ้น ลูกดูสนุกกับการทำและกินผลไม้ได้มากขึ้น แค่นี้ก็แฮปปี้แล้ว
หนึ่งสองสาม
ขอตัวไปก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย โอ้
ส่งจุ๊บพี่ๆหน่อยนะ ได้ไหม
ขึ้นไป
ชื่นใจเหรอคะ?